อำเภอเมือง ร้อยเอ็ดการศึกษาก็วิทยาลัยเทคโนโลยี ชาญกรเสลภูมิครับซ้อมอยู่ค่ายเพชรสมนึก ชนะเพชรป่าศักดิ์สอโสพิษชนะเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตร ในขณะที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนี่จากบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองครับ เสียประมูลสุรี ชกมาสามสิบสี่สิบไฟแล้วล่ะ ประสบการณ์บนเวทีนี่เยอะ ถูกคู่ถูกใจแฟนมวย ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองอายุสิบเจ็ดปี แฟนๆก็ยังไม่ขยับ เพราะว่าเราจะได้ดูเพชรเดินดงกับสามพยาคู่ต่อไป ยอมรับว่าวันนี้แฟนๆใบหน้าเปื้อนยิ้มครับ เพราะว่าดูมวยสนุกถูกใจครับ น้ำเงินยี่ห้อลูกเจ้าแม่ไทรทองเจ๊ติ้วไม่ไม่ธรรมดาพี่น้องไม่ธรรมดา โอ้โห นำกระบวน โอ้หลายตัวครับในตรงนั้น เจ๊ติ้วนี่สุดยอดแล้ว ป๋านิพนธ์โชติสนครับ ค่ายมวยศักดิ์นิพนธ์สมัยก่อนลูกเจ้าแม่ไทรทองนี่โอ้ยสุดยอดเลยใกล้รุ่งอย่างนี้ ดูแล้วยังไม่ออกอาวุธครับเพราะว่า ข่าวว่าเป็นเครื่องดีเซล ต้องเผาหัว อ้าวใครจะโดนเจ็บก่อน ต้องโมโหตรงไหนต้องรีบหาแล้ว ดูแล้วก็ถือว่าเป็นมวยมีอนาคตครับ ฝั่งแดงนี่เป๊กครับชื่ออันเดียว วันที่สิบสี่สิงหาคม
กลับเข้าสู่สนามครับบนเวทีนี้คู่รองคู่เอกนะ กลับมายกที่สองครับเป็ก นี่ชื่อสั้นๆนะฮะ มีความหมายนะ ในขณะเดียวกันที่ฝั่งน้ำเงินนี้ใจสิงห์นะฮะ นี่ ของคุณนิพาพรโชติสนนะหรือเจ๊กิ้วมาดามกิ้วนะ นี่จากฝั่งบุรีรัมย์นะ โอ้โหทีบ ทีบปากเลยครับแบบนี้นะฮะ ทีบให้รู้จักเป็กเลยนะ มาเลยครับอย่างนี้นะฮะ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ นี่กรรมการสมศักดิ์ชนะสูงเนินครับบนเวทีนะ นี่ประเภทว่า พรานศึกเหนือเสือใต้ครับมาด้วยกันเนี่ย กระดูกมวยในประสบการณ์เพดานบินนี่พอกันเลยครับมวยคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ว่า จังหวะใครได้แค่นั้นนะ ดูครับแม่แล้วเป็นนี่นะ ซ้ายยาวนะซ้ายของเป็กนะ แม่จะจะเล่นท่ายากนะครับทางด้านของเป็กนะ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะฮะ แดงนี่ต่อยอยู่ในศึกของเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์ชุน นี่พีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ในขณะเดียวกันที่ฝั่งน้ำเงินต่อยอยู่ในศึกของเพชรยินดี ของหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะ โปรโมเตอร์ต้นสังกัด โดยใช้กรรมการสมศักดิ์ชนะสูงเนินนะ กรรมการน้ำดี นี่จากทีมงานของอนันตนาทองภูทร หนุ่มเมืองว่าปีนะฮะ จากสี่ศอกดอกกล้วยนะฮะ นี่ครับประธานเทคนิค นี่ขยับเข้าไปใกล้ๆ ต้องใกล้กว่านั้นน้องเนี่ย เอาให้สนุกไปเลยนะครับ ฮุกซ้ายครับขวาตามนะ ขวาของใจสิงห์นะในขณะเดียวกันที่ทางด้านซ้ายของเป็กยัง ยังยังยังเกรงไว้อยู่นะฮะ ปั้นไว้อยู่รอสวนเลยครับ รอสวนด้วยซ้ายนะทางด้านของเป็กนะ เม็ดนี้นะ ซ้ายยาวนะ ซ้ายเสรภูมินะ ของป่านึกครับสมรสต้นโศกหมัดขวาเนี่ยของฝากจากบุรีรัมย์มาแล้วครับ โอ้โหโดนโดนซ้ายจ้วงคืนนะ อยู่ในช่วงของยกสองนะฮะ ขอบคุณทางเพจพันยกหนึ่งหนึ่งแปดที่สนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสดนะ จบยกที่สองนะไปพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมานะฮะ เรามาชมยกสามนะ ดูว่า สำหรับทางด้านของเป็กนี่ชวนทะเลาะเลยครับ ดูซ้ายครับ ซ้ายนี่ครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายอ้าวโดนแล้วครับทางด้านของใจสิงห์นะ ใจสิงห์นี่โดนหนักๆจะใจสอดไม่ได้นะต้องใจสิงห์นะฮะ ซ้ายยาวนะ ดูว่า เปล่าแล้วแข้งขวานี่พอได้นะ ต่างศึกต่างสายก็มวยคู่นี้เลยนะ แดงนี่จากศึกเกียรติเพชรน้ำเงินนี่จากเพชรยินดีนะ โอ้สำหรับวันนี้นี่ ทีมงานของผู้ประกบครับต้อมราชภัฏเบนซ์บอลบือแล้วก็โกโคราช คัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมของดีๆเลยนะ ดูนะ ดูอย่างนี้นะ ไม่ชัดเจนนะเอาใหม่นะ ทีมจะวางออกนะซ้ายกับขวานะเอาหลุดอ่า ปั้นเข้าไปแล้วครับ ใจสิงห์ขยับโอ้โหแทงตามนะได้ใหญ่ครับวันนี้ทางด้านของใจสิงห์นะดูจับนายเสียบ ตีเข่าขวาอัดเข้าไปเอาสมศักดิ์ชนะสูงเนินเบียดจับแยกเลยฮะ ขยับเข้าไปอีกทางด้านของเป็ก ซ้ายไป ซ้ายยาวครับ ซ้ายกับขวานะ ต่อยขวาได้ดีครับทางด้านของใจสิงห์นะเป็กในซ้ายซ้ายแม่นเหมือนกันนะ ชิงออกนะอ้าว ฮุกซ้ายครับ เข้าซ้ายตาม เสียบขวาคืนนะ ซ้ายไป ซ้ายแล้วคาไปเลยครับ สับด้วยศอกนะ แม่แก้ด้วยศอกทางด้านของใจสิงห์เนี่ยอย่างนี้ ไม่ใช่งานง่ายของเป็กเหมือนกันแหละครับ หลุดมาเจอหมัดขวานะอ้าว อย่างนี้ ถึงเงินแล้วครับท่านผู้ชมนะ เออวันนี้ขอบคุณพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะเอาแล้ว พักยกหนึ่งหนึ่งแปดที่ สนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสดครับวันนี้นะ มาสิครับมาสิครับ อย่างนี้ถอยหล่นกันแบบนี้นะหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ โอ้โหแล้ววันนี้นี่ ขอบคุณเสี่ยมาร์คนะ จัดเป็นของขวัญนะฮะ ให้ท่านผู้ชมอีกนัดหนึ่งนะฮะ โปรดติดตามนัดต่อไปนะ ทราบข่าวแว่วๆว่า นี่ฉลองงานกฐินนี่จัดใหญ่นะ ดูซ้ายครับซ้ายแม่นเลยซ้ายแล้วคาหมดยกหมดยกสามครับไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับไปอีกหลุด รอสวนคืนนะ สวนคืนขวานะ ขวาไป โดนหมัดซ้ายครับเสียบคืนนะไล่แขนสู้เสียบเข้าไปเข้าขวามาขวากลับ อ้าวซอยเข่านะครับยิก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 นี่กรรมการจับแยกนะ ขยับเข้าไปอีก เป็นขยับเข้าไปซ้ายนะ เอออยู่นอกข้างแข้งขวาหลุดโดนซ้ายนะ แม่ขวาหลุดไม่โดนนะหลุดไม่ได้ครับ ใจสิงห์นะ ลงซ้ายไปครับนี่ลงไปหมัดซ้ายอ้าวลงอ่าไม่เป็นไรวืดนะ เดินขยับเข้าไปนะ เตะเจาะไปที่บริเวณพับนอกนะ ในขณะโอ้ยแข้งนี้นะ ออกได้เนียนนะสับด้วยศอกคืนนะ โอ้โหแข้งขวานะแล้วจับเสียบคืนนะ โอ้ซ้ายมาครับขวาคืนไป อ่าแล้วหมัดขวาอ้าวเดินแล้วดีเดินแล้วทำได้โดยใจสิงห์นะ ไม่ต้องถอยน้องครับตั้งหลักสู้เลยครับไม่ต้องถอยนะ อืมเข่าขวานะเสียบด้วยซ้าย เสียบเข่าขวาเอาขวาคืน ซ้ายมาโอ้โหลูกดักลูกดักของใจสิงห์นะ ขวาอีก โอ้โห อย่างนี้ถึงดีกาเลยครับแบบนี้นะ ดูครับ ที่เดินขวาเสียบจากซ้าย สับด้วยศอกครับ โอ้โห ดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะโอ้โหเข้ามาโดน นี่ครับเกมบนเวทีนี่ ไม่มีปิด จบยกที่สี่ครับ เรามาชมยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ ไม่ถอยเลยครับทางด้านของใจสิงห์นะเอาแล้ว โอ้โห โอ้โห เข้าไปโดนถีบครับถีบหงายท้องเลยฮะ นี่ นี่ฮะ โอ้โหสับศอก โดนถีบมา ยุ่งครับอย่างนี้นะ มีเลือดไหลซิบๆออกมาครับ หางคิ้วของเป็กครับหางคิ้วซ้ายนะ หมอได้สอยนะครับอย่างนี้นะ ช่วงท้ายเกมในช่วงปลายยกนะ จบยกครับจบยกสุดท้ายนะฮะ รอผลคะแนนเพื่ออย่างเป็นทางการจากกรรมการตัดสินเวทีสมศักดิ์ชนะสูงเนิน รวบรวมคะแนนเสร็จก็ ชูที่เราฝั่งแดงครับเป็กเพชรสมนึกครับชนะคะแนนไปเมื่อชกครบห้ายกนะ